จนกระทั่งครบ1 เดือนที่ซูเหยาได้ออกจากห้องคุมขัง หญิงสาวรู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก เพราะวันนี้เธอจะได้อาบน้ำสระผมให้สมใจอยาก แม้ช่วงเวลาที่อยู่ในนั้นจะได้เช็ดตัว แต่หล่อนก็คิดว่ามันไม่สะอาดเหมือนกับอาบน้ำ หลังจากที่เธออาบน้ำเสร็จ คุณแม่ยังสาวก็ออกมาดูแลลูกน้อยของตน ที่ตอนนี้เริ่มจ้ำม่ำจากความกินเก่งของเด็กน้อย ยามเมื่อที่อยู่ในอ้อมกอดแม่เจ้าตัวเล็กมักจะอารมณ์ดี ไม่เหมือนอยู่ในอ้อมกอดคนเป็นพ่อที่เจ้าตัวมักจะฉี่ใส่บ้างอึใส่บ้างอยู่เป็นประจำ อย่างในเย็นวันนี้ที่เทียนหานกลับมาจากทำงานก็ตรงเข้ามาอุ้มลูกเหมือนทุกวัน เจ้าเมฆน้อยถ้าจะรักพ่อมากนะ ปู่เห็นฝากรักไว้ที่พ่อเป็นประจำเลย เทียนหานที่เห็นว่าหลานชายคนเล็กได้อึใส่พ่อของตนกล่าว อย่างหยอกล้อลูกชายบุญธรรม คนเป็นลูกได้แต่นิ่งกับคำพูดของพ่อผู้ชรา พร้อมคิดว่าลูกชายรักเขาจริงใช่ไหม ตอนอยู่ในท้องพ่อก็เข้าใกล้แม่ไม่ได้ พอคลอดออกมาส่วนใหญ่พอเขาอุ้มเจ้าตัวเล็กก็มักจะอึหรือฉี่ใส่พ่ออย่างตนเป็นประจำ ว่าแต่วันนี้เป็นวันประกาศผลเข้าเรียนโรงเรียนมัธยมต้นอันดับหนึ่ง แล้วเด็กๆหายไปไหนกันครับ เทียนหานที่ต้องการเปลี่ยนเรื่องถามพ่อ ในระหว่างที่มือก็ทำความสะอาดก้นให้ลูกที่ได้พ่อบ้านมากับแม่บ้านชูช่วยยกน้ำมาให้ อยู่กับแม่เขาในครัวนั่นแหละ พวกแกดีใจที่สอบได้กันหมดทุกคน แล้วอันดับก็อยู่ใน1 ถึง 10 ผู้อาวุโสประจำบ้านกล่าวออกมาอย่างภาคภูมิใจที่หลานของตนเป็นเด็กดีและเรียนเก่ง เรื่องน่ายินดีจริงๆนะครับ พวกเขาได้เติบโตกันขึ้นอีกก้าวแล้ว เทียนหานเองก็อดที่จะภูมิใจในตัวลูกของตนไม่ได้พูดขึ้น เมฆน้อยโตขึ้นลูกจะต้องตั้งใจเรียนเหมือนพี่ๆนะครับ คนเป็นพ่อพูดกับลูกชายในอ้อมแขน หลังจากที่เขาเปลี่ยนผ้าอ้อมสำเร็จรูปที่ภรรยาสาวเอาออกมาใช้ตั้งแต่กลับมาอยู่บ้านให้ลูกเรียบร้อย เจ้าผ้าอ้อมอะไรนี่สะดวกดีนะ เดี๋ยวนี้เวลาใครอุ้มก็ไม่ต้องกลัวว่าเจ้าเมฆน้อยจะแผลงฤทธิ์ใส่ใคร เทียนหานที่เห็นว่าลูกชายบุญธรรมใส่ผ้าอ้อมสำเร็จรูปให้กับหลานชายพูดขึ้น ใช่ครับ ภรรยาบอกว่าหล่อนคิดจะสร้างโรงงานเจ้าสิ่งนี้เหมือนกันกับโรงงานผ้าอนามัย แต่คงจะอีกหลายปีกว่าจะทำได้ เทียนหานเผลอพูดความตั้งใจของภรรยาสาว เอาสิ ลูกกับลูกสะใภ้อยากทำพ่อก็ไม่ห้ามเงินพ่อมีเยอะ อีกหน่อยเมื่อพ่อตายลงของทุกอย่างก็เป็นของพวกลูกอยู่ดี ชายวัยเฉียด80ไม่ได้เอ่ยทักท้วงในเรื่องนี้ เพราะเขาเชื่อมั่นในตัวคนเป็นลูกสะใภ้ มันจะได้ยังไงล่ะครับ ของของพ่อก็ต้องเป็นของพ่อ หากพ่อจะยกให้ก็ต้องเป็นของเสี่ยวเฉินพวกผมไม่คิดเอาของพ่อนะครับแล้วอีกอย่างพ่อยังแข็งแรงอยู่อย่างน้อยจะต้องอยู่จนหลานๆได้เติบโตเสียก่อนคนเป็นลูกบุญธรรมรีบเอ่ยแย้งเสียงหลงฉันอยู่มาอายุจะ80แล้วย่อมรู้ตัวเองดี ยังไงสลานฉันก็มีพวกเธอเป็นพ่อแม่แค่นี้ฉันก็ปิดตาหลับได้อย่างสนิทแล้วพอผู้ชรากล่าวออกมาจากใจเทียนหานที่ได้ฟังก็รู้สึกหดหู่ลงเรื่องสังขารของผู้เฒ่านั้นเป็นเรื่องที่คนเราย่อมหลีกเลี่ยงไม่ได้พักนี้เขาเองก็ไม่เห็นเฒ่าเจียงมาเหมือนกันอาจเป็นเพราะเขาคนนั้นก็คงอยากจะใช้เวลาอยู่กับลูกหลานให้นานขึ้นการสนทนาของคนทั้งสองก็ถูกขัดขึ้นจากเจ้าตัวตักละน้อยที่ทำปากขมุบขมิบอยู่สักพักแล้วก็แผดเสียงร้องอันมหาศาลของตนขัดจังหวะของปู่กับพ่อพ่อครับผมขอตัวก่อนนะเจ้าตัวเล็กหิวอีกแล้ว ผู้เป็นทั้งพ่อและลูกกล่าวออกมาก่อนที่จะรีบอุ้มเจ้าตัวเล็กไปหาภรรยาที่กำลังทำของว่างหลังมื้ออาหารเย็นของบ้านเฒ่าหานผู้อาวุโสประจำบ้านก็ขอแยกตัวออกไปก่อนเพื่อที่จะไปในห้องหนังสือเจ้าบ้านผู้ชรานั่งที่โต๊ะทำงานของตนก่อนที่จะลงมือเขียนบางสิ่งพ่อบ้านมาหากว่าฉันเป็นอะไรไปเอาจดหมายนี้มอบให้เทียนหานด้วยนะ แล้วฉันก็ขอบใจนายมากนะที่อยู่ด้วยกันมานานขนาดนี้เฒ่าผู้ชรากล่าวออกมาไม่มีปี่มีขลุ่ยท่านอย่าได้กล่าวแบบนี้เลยครับเป็นผมต่างหากที่ได้รับการช่วยเหลือจากท่านมาโดยตลอดหากท่านไปก่อนผมอีกไม่นานผมก็คงจะได้ตามท่านไปเหมือนกันท่านอย่าลืมพวกเราอายุไล่เลี่ยกันนะครับรวมทั้งเฒ่าเจียงที่ช่วงนี้ก็หายหน้าหายตาไปเช่นเดียวกันพ่อบ้านผู้ชราโต้ผู้เป็นนายอย่างยอมรับสภาพชราของตัวเองนั่นสินะพวกเราที่ผ่านสนามรบอันโหดร้ายมาด้วยกันได้อยู่มาจนอายุปูนนี้แล้วไม่โดดเดี่ยวก็ถือว่าโชคดีมากแล้วนายว่าจริงไหมหมาอวินคนเป็นเจ้านายและอดีตเพื่อนร่วมรบเรียกชื่อเต็มของคนเป็นพ่อบ้านที่ไม่ได้เรียกมานานผมเองก็เห็นด้วยและโชคดีที่พวกเราได้มาเจอคนแบบลูกชายและลูกสะใภ้บุญธรรมแบบนี้ที่ไม่เคยหวังในทรัพย์สินของท่านเลยแม้แต่หยวนเดียวคนเป็นพ่อบ้านกล่าวออกมาตามตรงทั้งสองอยู่สนทนากันอีกสักพักจากนั้นผู้เป็นนายก็ได้แยกไปยังห้องนอนของตนท่ามกลางเสียงฝนตกฟ้าร้องจากนั้นชายชราผู้นี้ก็หลับไหลไปตลอดกาลช่วงสายของวันในบ้านเทียนแม้กระทั่งพ่อบ้านหมาที่รู้สึกใจคอไม่ดีตั้งแต่เช้าเมื่อไม่เห็นผู้เป็นเจ้านายชราเหมือนกับทุกวันเขาจึงได้เดินขึ้นไปชั้นบนเพื่อหวังจะเข้าไปดูเจ้านายเฒ่าพ่อบ้านวัยชราเคาะประตูอยู่นานจนเริ่มกังวลใจจึงได้ตัดสินผลักประตูห้องนอนของเจ้านายเข้าไป จากนั้นเขาก็มองเห็นได้ถึงความผิดปกติบางอย่าง ก่อนที่พ่อบ้านเฒ่าจะเดินเข้าไปใกล้เตียงแล้ว จึงได้ลองเรียกชื่อผู้เป็นนายชราอยู่หลายครั้ง แต่ก็ไร้ซึ่งเสียงตอบรับ หลังจากนั้นเขาจึงได้ลองจับชีพจรของบุคคลที่เคารพรักด้วยมืออันสั่นเทา นายท่าน ขอให้พักผ่อนให้สบายนะครับ อีกไม่นานผมคงจะได้ตามท่านไป พ่อบ้านชราที่ตาเริ่มแดงกล่าวเสียงเบาหวิวออกมากับร่างที่ปราศจากลมหายใจเบื้องหน้า จากนั้นเขาจึงได้ดึงผ้าห่มขึ้นมาปิดอกท่านผู้เฒ่าเอาไว้ ก่อนที่ตัวเขาจะรีบเดินออกจากห้อง เพื่อไปบอกกับนายใหญ่ของบ้านคนใหม่ พ่อบ้านผู้ชราที่รู้ว่ากิจกรรมของคนภายในครอบครัวมักจะทำอะไรเวลาไหนบ้าง จึงได้เดินออกมายังลานหน้าบ้าน แล้วก็เห็นนายน้อยกับคุณหนูทั้งสามที่กำลังออกกำลังกายกันอยู่ เขาจึงได้รีบวิ่งเข้าไปใกล้กับคนทั้งสี่เท่าที่สังขารของตนจะอำนวย ลุงหมามีอะไรหรือเปล่าครับดูรีบร้อน เทียนหานที่หันมาเห็นพ่อบ้านคนสนิทของพ่อบุญธรรมที่เหมือนจะตาแดงตาแดงถามขึ้นอย่างสงสัย นายท่านจากไปแล้วครับ หลังสิ้นเสียงของพ่อบ้านผู้ชราเด็กชายหญิง ทั้งสามรีบพากันวิ่งไปในบ้านทันที พวกเขารีบวิ่งตรงไปยังห้องนอนของคนเป็นปู่ เมื่อพวกเขาได้เข้าไปในห้อง แล้วเห็นชายชราที่มักจะยิ้ม และหัวเราะให้พวกตนอยู่เสมอ ตั้งแต่ตัวยังเล็กนอนนิ่งไม่ไหวติง เด็กทั้งหมดก็ปล่อยโฮ พร้อมกับนั่งคุกเข่าอยู่ข้างเตียงของปู่ผู้ชรา โดยต่างก็ยังคงเรียกชื่อปู่ของตนเสียงดัง ซูเหยาที่กำลังรับมือกับความโยเยของเจ้าตัวน้อย ก็มีลางสังหรณ์ที่ไม่ค่อยดีนัก และเมื่อเธอได้ยินเสียงร้องไห้ของลูกชายหญิง คุณแม่มือใหม่ก็อุ้มลูกน้อยที่กำลังร้องไห้เดินออกมาด้านนอกตามเสียงที่ได้ยิน จนเจอเข้ากับสามีที่รีบวิ่งเข้ามาด้านในด้วยสภาพสีหน้าตื่นตกใจ สามีเกิดอะไรขึ้น ภายในห้องพ่อของคุณ ซูเหยาถามออกมาน้ำเสียงหวาดหวั่น เธอแค่หวังว่าคงจะไม่ใช่เรื่องร้ายพ่อบุญธรรมสิ้นแล้วครับ พ่อบ้านหมาเพิ่งไปบอกกับผมเมื่อสักครู่นี้เอง เด็กๆคงจะร้องไห้อยู่กับท่านในห้อง เทียนหานตาแดงเลือกกล่าวออกมาให้ภรรยาสาวฟัง ซูเหยารู้สึกว่าขาตัวเองเริ่มอ่อนลงไปชั่วขณะ ดีที่ว่าคนเป็นสามีช่วยประคองทั้งลูกและเมียเอาไว้ได้ทันท่วงที หญิงสาวน้ำตาไหลอาบแก้มอย่างเงียบๆด้วยความเสียใจ โดยลืมลูกน้อยที่กำลังร้องไห้เหมือนกับเสียใจในเรื่องของปู่เช่นกัน ทางบ้านของเจียงเทียนหลังจากที่รับสายจากพ่อบ้านมา สหายผู้นี้ก็ถึงกับนั่งนิ่งไม่ไหวติง จนลูกชายคนที่สามที่ตัดสินใจอยู่บ้านกับลูกเมีย เพื่อที่จะดูแลพ่อบุญธรรมเฒ่าของตน พ่อครับเกิดอะไรขึ้นที่บ้านเทียนอย่างนั้นเหรอ เจียงเจ๋อที่เห็นอาการของพ่อถามออกมาด้วยความเป็นห่วง เจ้าสามเตรียมรถพ่อต้องไปลาสหายเฒ่าเป็นครั้งสุดท้าย เจ้านั่นมันเห็นแก่ตัวทิ้งพ่อไปก่อนอีกแล้ว เจียงเทียนแม้ปากจะพูดแบบนี้ แต่แววตากลับมีน้ำตาคลอที่พร้อมจะไหลออกมา พ่อหมายความว่าลุงฮันจากไปแล้วหรือครับ เจียงเจ๋อเมื่อได้ยินข่าวร้ายนี้ก็รู้สึกโศกเศร้าไม่ต่างจากคนเป็นพ่อบอกเจ้าพวกนั้นให้กลับมาด้วย แม้ทางผู้นำจะไม่ให้จัดงานใหญ่โต แต่พวกเราก็ยังต้องทำให้ถูกตามประเพณี คนเป็นสหายรักกล่าว พร้อมน้ำตาที่กำลังจะไหล แต่เขาได้เงยหน้าขึ้นไปด้านบนพร้อมกับคิดถึงคำพูดของสหายเก่า เกิดเป็นชายชาติทหารจะต้องเข้มแข็ง ก่อนที่เขาจะบ่นกับตัวเอง หากเจ้าสหายเฒ่าผู้นั้นรู้ว่าตนร้องไห้เขาจะมีหน้าไปเจอกันในปรภพได้ยังไง มีหวังคงจะถูกล้อเลียนเป็นแน่ คนเป็นลูกย่อมรู้ดีถึงความเสียใจของพ่อผู้ชราที่มีต่อสหายเฒ่าเขา จึงได้เดินพาออกมาอย่างเงียบๆ หลังจากผู้เป็นลูกจากไปคนที่เคยเข้มแข็งกลับหลั่งน้ำตาออกมาท่ามกลางความเดียวดาย หลังจากงานพิธีศพของผู้เฒ่าประจำบ้านผ่านไป คนในบ้านเทียนแม้จะเข้าใจว่าทุกคนยังคงต้องใช้ชีวิตเพื่ออยู่ต่อก็ตาม แต่ก็ยังไม่มีใครสามารถทำใจได้เร็วขนาดนั้น พ่อบ้านหมาเองก็เริ่มที่จะเจ็บป่วย เทียนหานกับซูเหยาก็ได้พาไปโรงพยาบาล และได้ดูแลพ่อบ้านคนนี้อย่างดีเสมือนญาติผู้ใหญ่ของตน นายน้อยครับ หากว่าผมเป็นอะไรไป นายน้อยช่วยฝังผมไว้ข้างนายท่านด้วยนะครับ จากนั้นนายน้อยก็เดินเข้าไปยังห้องทำงานของนายท่าน แล้วได้โปรดทำให้ความต้องการของท่านผู้เฒ่าเป็นจริงด้วย พ่อบ้านชรากล่าวกับเจ้านายใหม่ของตนภายในห้องพักของโรงพยาบาล ลุงหมาครับอีกไม่นานลุงจะต้องดีขึ้น ลุงอย่าพูดแบบนี้สิครับ เจ้าเมฆน้อยยังไม่ทันเรียกลุงว่าปู่เลยนะครับ ชายหนุ่มรุ่นหลานแซงกล่าวออกมาน้ำเสียงหยอกเย้า ทั้งที่ภายในใจหม่นหมอง ผมรู้ตัวดีครับ อย่าลืมที่ผมบอกนะครับ พ่อบ้านเฒ่าก็ยังคงกล่าวย้ำ เทียนหานที่เฝ้าอยู่ข้างเตียง จึงได้แต่ต้องพยักหน้ารับออกไปอย่างจำใจ หลังจากที่พ่อบ้านชราพูดกับเจ้านายหนุ่มได้ไม่กี่วัน วันนี้เป็นวันที่เด็กนักเรียนมัธยมต้นพากันมาหาเขาเหมือนทุกวัน เพื่อที่จะนำเรื่องต่างๆภายในโรงเรียนมาเล่าให้กับคุณปู่พ่อบ้านฟัง ปู่หมากครับ วันนี้ปู่รู้สึกยังไงบ้างครับ เจ็บปวดตรงไหนหรือเปล่า เทียนเฉินถามขึ้น เหมือนทุกวันที่มาอยู่กับปู่คนนี้ ผมไม่เจ็บเลย คุณหนูไม่ต้องเป็นห่วง เสียงแหบของชายชราก็ยังคงตอบออกมาเหมือนกับทุกครั้ง พร้อมรอยยิ้มที่แม้ว่าจะดูซีดเซียว แต่ดวงตาที่ฝ้าฟางนั้นก็ยังมีประกาย ผมบอกให้เรียกว่าเสี่ยวเฉิน ปู่ก็ไม่เรียกสักที สายเลือดหนึ่งเดียวของผู้เป็นนายใหญ่กล่าวตัดพ้อ ไม่ดีหรอกครับ ผมเรียกแบบนี้ก็ดีแล้ว แค่กบ คนอายุมากกว่าหลายรอบกล่าวแย้ง ก่อนที่จะไอออกมา ปู่ดื่มน้ำค่ะ จากเด็กหญิงตัวน้อยในวันวานบัดนี้ ได้เติบโตเป็นเด็กสาวรินน้ำใส่แก้ว พร้อมกับนำหลอดมาจ่อปากของคนที่นอนอยู่บนเตียง ขอบคุณคุณหนู พ่อบ้านผู้ชราก็ยังคงกล่าวออกมาอย่างสุภาพตามเดิม ไม่ต้องขอบคุณเสี่ยวผิงค่ะ ตอนที่พวกเรายังเด็กปู่มาก็ดูแลพวกเราเหมือนกัน ดังนั้นตอนนี้ก็ย่อมเป็นหน้าที่ของพวกเราบ้าง เด็กสาวที่อยู่ในห้องกับพี่ชายอีกสองกล่าว พร้อมรอยยิ้มอย่างที่น้องสาวพูดนั่นแหละครับ หากปู่ต้องการอะไรก็สามารถบอกพวกเราได้เลย เทียนเฟยก็พูดกับคนที่ตนเคารพรักไม่ต่างจากปู่เท่าที่เพิ่งจากไปออกมาบ้าง ผมโชคดีที่ได้มาเจอกับพวกคุณ เมื่อไม่มีผมแล้วพวกคุณพี่น้องจะต้องรักและดูแลกันให้ดีเหมือนกับที่ปู่ผู้เฒ่าเคยบอกเอาไว้นะครับ มาอวินกล่าวกับคุณหนูทั้งสามที่ตัวเองเห็นมาตั้งแต่เด็ก พวกเราจะรักกันและดูแลกันตลอดไปครับ ค่ะเด็กวัยมัธยมต้นทั้งสามรับปาก ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟัง การติดตามและทุกๆความคิดเห็นของท่าน ก่อนไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจและท่านจะได้ไม่พลาดตอนใหม่ๆ โปรดติดตามตอนต่อไปค่ะ